พี่ในวัยห้าสิบปีนะครับ หลังจากที่พี่เขาเข้ากลุ่มปิดนะครับ ก็คืออดีตนะครับ พี่เขาก็คือยังดึงข้อไม่ขึ้นก็ไม่เคยฝึกเลยนะครับ ก็เลยเมื่อเข้ากลุ่มปิดนะครับ ผมก็บอกพี่เขานะครับ ว่าพี่จะต้องดึงข้อให้ขึ้นนะครับ pull up นะครับ การดึงพี่จะต้อง dip ให้ได้ พี่จะต้อง squat jump ให้ได้ พวก squat ให้ได้นะครับ ผมก็จะจะดูร่างกายพี่นะครับ ว่าเหมาะสมกับท่าออกกำลังกายอันไหนบ้างนะครับ ซึ่งพี่เขาก็เพิ่งมาดึงได้นะครับ ก็ตอนเข้ากลุ่มปิดเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเฉพาะ ก็คือเฉพาะดึงข้อนะครับ ถ้าจะเอาแบบยาวๆเลยการฝึกมันเยอะมากนะครับ ไม่พอนะครับ จะให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับคนที่มีอายุ ห้าสิบ อัพหรือคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ ว่าถ้าคุณเอาจริงเอาจัง แล้วก็มี guideline มีโค้ชมีคนที่ให้ความรู้ขอแนะนำนะครับ คุณก็สามารถก็คือถึงเป้าหมายได้นะครับ ถ้าคุณก็คือถ้าเราไปฝึกเองแบบนี้เราดูคลิปเนี่ยถามว่าทำได้ไหมอาจจะได้และไม่ได้นะครับ มันอาจจะใช้เวลานานครับ แต่ว่าถ้ามีคนที่มีองค์ความรู้นะครับ ก็คือเป็นแนวทางให้คุณนะครับ คุณจะถึงเป้าหมายเร็วนะครับ ก็นี่ครับพี่เขาดึงข้อขึ้นเลยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวหลายคนอาจว่าจะเฟกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อดีตพี่เขาก็ดึงข้อยังไม่ขึ้นจริงๆนะครับ ตอนที่มาฝึกใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็นี่คืออดีตของพี่เขานะครับ ก็คือกระโดดครับ ยังเพิ่งหัดดึงอยู่นะครับ ยังดึงเพียวๆไม่ขึ้นนะครับ